ยินดีต้อนรับกลับสู่AutoPulse ช่องที่พาคุณไปพบกับอัปเดตล่าสุดในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ที่หลายคนรอคอย และถือว่าเป็นรถที่มีชื่อเสียงเรื่องความอึดทนและพร้อมลุยมาอย่างยาวนานนั่นก็คือ Mitsubishi Pajero รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้เหนือกว่าเดิมทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสัมผัสรายละเอียดกันแบบลึกๆเลยครับ สำหรับ Mitsubishi Pajero 2026 รุ่นใหม่นี้ Mitsubishi ได้ออกแบบตัวรถให้มีบุคลิกแข็งแกร่ง ภูมิฐานและมีความหรูหรามากขึ้นเส้นสายรอบคันถูกปรับให้เฉียบคมกว่าเดิม กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์ขนาดใหญ่สไตล์ Dynamic Shield ให้ความรู้สึกดุดันทันสมัยไฟหน้าแบบ LED เต็มระบบมาพร้อม Daytime Running Light ที่ให้เอกลักษณ์เฉพาะตัวฝากระโปรงหน้าทรงหนาแน่นเสริมภาพลักษณ์ความแกร่งแบบ SUV ตัวจริง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูมั่นคงพร้อมคิ้วล้อขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความบึกบึน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยให้ตัวรถดูหรู สปอร์ตและแข็งแรงในขณะที่ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์เฉพาะของ Pajero ที่ถูกปรับให้ดูโมเดิร์นและลงตัวมากขึ้น กันชนท้ายออกแบบให้หนาแน่นพร้อมฟังก์ชันการใช้งานจริงสำหรับสายลุย เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Pajero 2026 ถูกออกแบบให้มีความหรูหรามากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่วัสดุพรีเมียมนุ่มมือและประกอบอย่างประณีตเบาะนั่งหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางใกล้และไกล ระบบเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง เพิ่มความสะดวกสบายให้คนขับ ด้านเทคโนโลยีมาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบครัน มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มระบบช่วยให้ข้อมูลการขับขี่ชัดเจนและทันสมัยยิ่งขึ้น ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมให้คุณภาพเสียงคมชัด เหมาะสำหรับการเดินทางทริปยาวๆ พื้นที่โดยสารยังคงเป็นจุดเด่นของ Pajero ด้วยการจัดวางแบบ 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 ที่นั่งเบาะแถว 2 และ 3 สามารถพับปรับรูปแบบได้หลากหลายเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะทั้งกับครอบครัวและการท่องเที่ยวแบบ adventure สำหรับขุมพลัง Mitsubishi Pajero 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัด อัตราเร่งดีขึ้นขณะเดียวกันก็ลดมลพิษและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ระบบเกียร์อัตโนมัติถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ไวขึ้น เหมาะทั้งการขับในเมืองและทางไกล แน่นอนว่า Pajero ยังคงมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและสมรรถนะการลุย ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังภูเขาโคลน หรือสภาพเส้นทางท้าทาย Pajero ก็พร้อมรับมือได้ทั้งหมดพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับขี่หลายรูปแบบปรับตามสภาพถนน ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Pajero 2026 ก็จัดเต็มระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคัน ระบบช่วยจอดและถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่คุณออกเดินทาง ช่วงล่างของ Pajero 2026 ถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น นั่งสบายขึ้นแต่ยังคงความหนึบและเสถียรเวลาใช้ความเร็วสูง ทำให้เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการความหรูหรา และคนที่ต้องการรถลุยจริงจังคันเดียวจบ ภาพรวมแล้ว Mitsubishi Pajero 2026 คือ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัย